สวัสดีครับเพื่อนๆ Facebook ครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการล้างหัวพิมพ์ เครื่องปริ้นยี่ห้อ canon รุ่น MP287 แบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจเกี่ยวกับวิธีล้างหัวพิมพ์ ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับทำแบบช้าๆ ตามผมมาครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะล้างหัวพิมพ์ เครื่องปริ้นยี่ห้อ canon รุ่น MP287 แบบธรรมดา ไม่ใช่ล้างแบบอย่างละเอียดนะครับ ให้เพื่อนๆตามผมนะครับ ในคลิปผมกดปุ่มเครื่องมือครับ กดประมาณ2ครั้งนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะปรากฏตัว S สีเขียวบนหน้าจอเครื่องปริ้นครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมากดปุ่ม Black หรือปุ่ม Color นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งครับ ในคลิปผมเลือกกดปุ่ม Black ครับ เครื่องปริ้นก็เริ่มทำความสะอาดหัวพิมพ์ครับ บนจอเครื่องปริ้นเพื่อนๆเห็นไหมครับ หน้าจอก็จะหมุนอย่างนี้แหละครับ จนกว่าจะหยุดหมุนครับ หน้าจอสีเขียวเพื่อนๆเห็นไหมครับกำลังหมุน แสดงว่าเครื่องปริ้นกำลังทำความสะอาดหัวพิมพ์ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับเครื่องปริ้นได้ทำความสะอาดหัวพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะปรากฏเลข1ตัวสีเขียวบนหน้าจอเครื่องปริ้นครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาเทสสีเครื่องปริ้นนะครับ โดยให้เพื่อนๆกดปุ่มเครื่องมือ1ครั้งครับหลังจากนั้นให้เพื่อนมาเลือกกดปุ่ม Black หรือ Color ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ ในคลิปผมเลือกกดปุ่ม Color ครับเครื่องปริ้นก็จะทำการเทสสีให้กับเรานะครับ ในคลิปผมกำลังรอเครื่องปริ้นกระดาษให้ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เครื่องปริ้นกำลังปริ้นกระดาษ จากการเทสสี หลังจากที่ผมได้ทำการล้างหัวพิมพ์เครื่องปริ้นครับ เห็นไหมครับ โอเคไหมครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็กดถูกใจช่วยแชร์ เกี่ยวกับการล้างหัวพิมพ์เครื่องปริ้นยี่ห้อ canon รุ่น MP287 ให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดชมคลิปจบก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ เจอกันคลิปหน้ากับการล้างหัวพิมพ์อย่างละเอียด